โอเค ตอนนี้จะโฆษณาขายก๊อกน้ำลอยนะครับ เป็น ของตกแต่งห้อง
คงคิดถึง
โอเค เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง มายัง หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเราเปิด ปิดไฟ เดี๋ยวจะลองเปิดไฟให้ดูครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ ถ้าเกิดใครสนใจสั่งได้
รู้ใช่ไหมว่าใจฉันเฝ้าคิดถึงและคอยเรียกหา เธอต้องโทรมา มีอะไรที่ต้องการเธอ ใจของฉันนั้นเฝ้าจะคอยติดตามขอเพียงได้ยินเสียงเธอมาไม่ได้เจอ
โอเคครับรูปร่างหน้าตา
เสียงฉันก็ชื่นใจ ใครก็คงไม่รู้ตรงนี้
อันนี้หน้าผม <laughs> ก๊อกมันจะเป็นก๊อกลอยนะครับ เป็นของแต่งห้อง เก๋มากครับ
มีแต่เธอ